โอแม่เจ้าทุกคนนี่คือผล แมชเบี้ยนะครับของบริษัทหนึ่งนะครับผมมีสี่บริษัทนะฮะที่รับแมทเบี้ยสำหรับลูกค้าเดิม นะครับที่กรมธรรม์ประกันรถนะฮะ ของทางสมคนะครับตอนนี้บริษัทที่มีปัญหาอยู่นะนะครับ เขาให้ความคุ้มครองในราคาเดิมเบี้ยราคาเดิมแล้วก็ ความคุ้มครองเท่าเดิม นะครับตามเงื่อนไขของบริษัทที่รับแมชนะครับอันนี้เป็นบริษัทนี้ ให้ได้เท่ากันเลยนะครับมาดูเคสนี้นะครับเคสนี้รถเล็กนะครับเงินเอาประกันนะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ไหมผมมองมองไม่ชัดถ้าจำไม่ได้ เบี้ยอยู่ที่ หกพันห้าร้อย กว่าเองนะครับถ้าไม่รวมพรบถ้ารวมพรบ เจ็ดพัน เอ่อ เจ็ดพัน กว่า ความคุ้มครองนี่ครับเห็นไหมชั้นหนึ่งซ่อมอู่นะฮะทุกคน เบี้ยถูกยิ่งกว่า ซื้อประกันสองบวกอีก นะครับ สำหรับลูกค้าที่ตอนนี้เคว้งอยู่นะเคว้งอยู่นะต้องการจะแมทเบี้ยสี่บริษัทเลือกนะครับตอนนี้ผมมีสี่บริษัท ที่ต้องส่งแมทชให้นะครับแต่ต้องรอหน่อยนะเพราะว่านาน นานครับผมเพราะว่าอาจจะมีคนส่งแมทชเยอะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ส่ง รอตอบรับจากบริษัทประกันผมถึงตอบรับให้ถ้าใครได้แล้วปุ๊บเนี่ยได้ราคานี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบครับผม มันคือโอกาสนะฮะมันคือโอกาสถ้าคุณไปทำที่อื่นสมมุติว่าตอนเนี้ยคุณเคลมที่เดิมตอนเนี้ยไม่ได้อะถ้าคุณไปทำที่อื่นอ่ะมันมันจะต้องแพงกว่านี้ไง นะ หรือถ้าใครหาได้ถูกกว่านี้ก็อันนี้ก็ไว้ว่ากันครับผมประกันชั้นหนึ่งนะครับประกันชั้นหนึ่งนะอันนี้รถเล็กนะนะครับ นะครับผมส่งให้ลูกค้ามาหลายคนแล้วนะหลายเคสแล้วนะที่ได้ราคานี้นะครับผม แล้วก็ได้รับความคุ้มครองไปหลายคนมากแล้วด้วย ใครที่ช้าอยู่และตัดสินใจลังเลแล้วรออยู่นะบริษัทที่เคลมไม่ได้อะ รีบส่งแมชเบี้ยนะครับเดี๋ยวเขาปิดรับคุณก็ไม่ได้ราคานี้นะคุณจะไปทำที่อื่นมันก็จะได้ อาจจะไม่รู้อะเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับก็โค้ดไปตามที่เขารับได้ นะครับอันนี้นะผม ทำให้ลูกค้านะเขาก็ได้เหมือนเดิมอะได้เท่าเดิม โอ้บริษัทกล้าแมทชให้นี่ ถือว่าเขาช่วยนะครับ ถือว่าเขาช่วยนะฮะ แล้วไปว่ากันนะครับเอาชั้นหนึ่งไว้ก่อนนะความคุ้มครองชั้นหนึ่งไว้ก่อนเป็นดีครับใช้รถนะ นะผมชอบชอบแนะนำลูกค้าชั้นหนึ่งไว้ก่อน รถทำชั้นหนึ่งไม่ได้จริงๆก็ค่อยว่าไปชั้นอื่น <laughs> นะครับแต่ว่าอันเนี้ยแมทช์เบี้ยให้นะครับสำหรับลูกค้าเดิมนะ ทางสมคนะครับ นี่ต้องรีบแล้วนะต้องรีบแล้วนะผมส่งแมทช์ให้นะครับแมทช์เสร็จแล้วอีกอย่างนะแมทช์ได้อย่างเดียวไม่พอนะ จ่ายสด แบบผ่อนก็ได้สดก็ได้อันนี้อยู่ที่เรานะครับเอาความคุ้มครองกับบริษัทที่รับประกันให้เราได้ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้นะใช้รถใช้ถนนทุกวันรีบเลยครับแอดมาเลยส่งหน้าเล่มรถกับหน้ากรมธรรม์เดิมที่ยังไม่หมดอายุนะแล้วก็รถต้องไม่เกิน สิบห้าปีด้วยครับถ้าเกินก็เดี๋ยวโค้ดราคาอื่นให้ครับผมมา ส่งมาเลยครับ